ครั้งแรกที่ฉันมาฉลองปีใหม่ที่บ้านสามี
ใส่น้ำเยอะๆถึงจะอร่อยนะ
ได้เห็นพี่สะใภ้โดนน้องสาวและแม่กลั่นแกล้ง
ได้ ใส่น้ำเยอะๆใช่ไหมคะเยอะพอแม่พอแม่
อารยาลูกอารยาเป็นอะไรลูก
ทำไมพี่นัทที่ทำแบบนั้นน่ะ
มัดหมี่ ทำไมไม่รีบพาน้องไปล้างหน้าไม่เห็นหรือยังไง
นี่จะกินอะไรก็กินดีๆสิอย่าเขี่ยแบบนี้
ปล่อยเขาเถอะเขาอายุเท่าไหร่เอง
หนูจะกินแบบนี้แล้วพี่มายุ่งอะไรด้วย
นี่ งั้นก็กินเข้าไปเลยนะกินเข้าไปให้หมดอยากกินมากไม่ใช่เหรอคะแล้วถ้าวันนี้กินไม่หมดเนี่ยไม่ต้องไปทำอย่างอื่นแล้วนะ
เออ ถ้างั้นผมขอตัวก่อนนะครับต้องไปเก็บของ ไปเที่ยวปีใหม่อ่ะ
พี่แพทลืมมือถือ
จะงงทำไมไปหาผลไม้มาให้น้องสิ
ใช่ ฉันจะกินแตงโมเท่านั้น
แต่บ้านเราไม่มีแตง
ก็ไปซื้อสิ
นิ่งอยู่ทำไม น้องฉันอยากกินแตงโมก็รีบไปซื้อดิ
ต่อไปก็อย่าไปหาเรื่องนัตตี้เขาให้มากนักนะถ้าจะรังแกนะก็ไปรังแกมัดหมี่นู่นนะนัตตี้อ่ะเขาอารมณ์ร้อนส่วนพี่แพทพี่ชายเราอะนะเขาก็เป็นคนที่ยอมเมียและมัดหมี่นะเขาเป็นคนไม่ค่อยอะไรกับใครถ้าจะทะเลาะกันนะพี่เทนอ่ะเขาก็เข้าข้างเราอยู่แล้ว
ที่รัก จู่ๆฉันก็รู้สึกเจ็บแขนขึ้นมาคุณช่วยปลอบผมให้ฉันได้ไหมคะ
ผู้หญิงเดี๋ยวนี้สบายจังเลยนะ เรื่องเล็กๆน้อยๆแค่นี้ก็ต้องให้ขอให้ผัวช่วยทำให้นี่ลูกแม่ให้แกหาเมียนะไม่ใช่หาแม่มาอีกคน นี่เทนมือผู้ชายอ่ะเข้าใจสำหรับทำงานหาเลี้ยงครอบครัวไม่ใช่ว่าเป่าผมแบบนี้ได้ยินไหม
นี่นะครับ
แต่แม่คะ
เอ้ยมานี่
วันๆเอาแต่กิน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 คิดว่าฉันไม่หิวบ้างไงไปทำกับข้าวสิ
นิ่งอยู่ทำไมอ่ะไปทำกับข้าวให้แม่กินดิเกิดแม่คุณหิวแล้วเป็นอะไรขึ้นมาจะรับผิดชอบได้เปล่า
เออเดี๋ยวผม ไปเดี๋ยวนี้นะครับ
ไม่ได้เรื่องสมัยก่อนนะผู้หญิงเขาดูแลผู้ชายและตอนนี้มันอะไรเนี่ย
แม่คะประเทศไทยเนี่ยเขาเลิกทาสมากี่ร้อยปีแล้วคะแม่จะมาใช้หนูทำไม
นี่แม่ พอได้แล้วนะเลิกหาเรื่องนัตตี้เขาได้แล้ว
หาอะไรกัน แกนี่ยอมเมียตลอดเลยนะ
ยิ้มอะไร ไม่ใช่เพราะเธอเลยแม่ถึงโกรธขนาดนี้
โชคดีนะเนี่ยที่มีพี่เทนเนี่ยคอยปกป้องเรา มีแต่พี่แพทเนี่ยแหละที่คลี่ขาดมาก
ฉันแกล้งทำเองแหละ ไม่อย่างนั้นครอบครัวฉันเนี่ย คงพังหมดแล้ว
กลัวเมียก็บอกว่ากลัวเมีย อย่ามาทำเป็นหาเหตุผลให้ตัวเองดูดีหน่อยไอ้แพท
นี่ ถ้าคนเป็นผัวอย่างเราไม่เป็นหนึ่งเดียวกับเมียเนี่ย ป่านนี้ครอบครัวคงพังหมดแล้วสิ
ถึงจะแบบนั้นก็เหอะ เขาก็ไม่ควรทำไม่ดีกับแม่เรานะ พี่รู้จักคำว่ากตัญญูกตเวทีปะ
แต่แกกับแม่เนี่ยเป็นคนไปหาเรื่องนัตตี้เขาก่อนเองนะ
ฉันผิดเหรอที่ให้เขาทำหน้าที่ของเขา ทำไมเพิ่งกลับมาแล้วทำไมซื้อแตงโมลูกใหญ่ขนาดนี้
ไม่รู้เหรอว่าแตงโมเนี่ยยิ่งใหญ่ยิ่งไม่อร่อย ฉันจะกินแตงโมญี่ปุ่นที่ไร้เมล็ดเท่านั้น นี่เธอทำบ้าอะไรเนี่ย
อยากกินนักไม่ใช่หรอ กินเข้าไปสิ กิน
กินเข้าไปสิ
กิน
หยุด
มันมีทำบ้าอะไรของหนูเนี่ย
พี่เทน พี่สั่งสอนเมียพี่บ้างนะ
นี่ทุกคนคะ เรื่องของความสัมพันธ์ผัวเมียเนี่ย ถ้าผัวอยากให้เมียเขาดีด้วยเนี่ยผัวต้องดีกับเขาก่อนนะแม่ผัวกับลูกสะใภ้ก็เหมือนกันค่ะถ้าอยากให้ลูกสะใภ้เขารักและเคารพเนี่ยแม่ต้องทำตัวให้น่าเคารพก่อนนะคะ เทนเองก็เหมือนกันอะ ถ้าเทนทำเหมือนเมียตัวเองเป็นสิ่งของอะเขาก็จะมองเทนเป็นสิ่งของเหมือนกันนะหรือว่าถ้าเทนมองเขาเป็นคนนอกครอบครัวแบบเนี้ยพี่จะบอกให้นะ ระวังเถอะวันหนึ่งเทนจะเป็นได้แค่คนแปลกหน้าสำหรับเขาอะ พี่แพท
ครับ
กลับบ้าน
ครับ เชิญ
มันมีเราไปด้วย
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เป็นไงบ้างอะฮะอะไรอะลูก
ฉันกลับมาแล้ว
ที่รักหลังจากพบว่าแฟนตัวเองนอกใจ วิธีที่ฉลาดที่สุดในการรับมือของไข่มุกคืออะไรนะ คือเขาไม่ได้ร้องไห้ ไม่โวยวาย ความสงบของไข่มุกทำให้ผมรู้สึกแปลกๆ
เขาเป็นเพื่อนร่วมงานของคุณใช่ไหม ฉันเห็นเขาในรูปที่คุณไปงานเลี้ยงที่บริษัท
ใช่ครับ
เพราะกลัวว่าภรรยาจะไปที่บริษัท
แต่ว่าเธอเป็นแบบนี้กับทุกคนเลยนะไข่มุก
และก็กลัวว่าตัวเองจะเสียงานไป
เธอคือ เธอเป็นคนง่ายๆ
ดังนั้นผมจึงโยนความผิดใส่เพื่อนร่วมงานผู้หญิงคนนั้น
แต่ว่าเธอก็รู้แล้วนะว่าผมมาแต่งงานแล้วอ่ะเธอยังมาอ่อยผมไข่มุกเรื่องนี้ผมเป็นฝ่ายถูกกระทำนะ
คุณกับเขาเริ่มกันตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ไม่นานนะแต่เรากินข้าวแค่ไม่กี่มื้อถ้าเกิดว่าไม่เชื่อเนี่ย ดูโทรศัพท์ผมก็ได้ ดีนะที่ผมมีนิสัยลบหลักฐานเป็นประจำ
แต่ว่าผมกับเธอเรามีอะไรแค่ครั้งเดียวเองนะ
ไข่มุกไม่พบอะไรในโทรศัพท์ของผม
ต่อไปเนี้ยผมจะเคลียร์ตัวเองนะถ้าเกิดว่าคุณยังไม่เชื่อแล้วก็ ให้ผมเขียนสารภาพผิดในจดหมายก็ได้
มีผู้ชายไม่กี่คนที่ไม่เคยผิดพลาด หลังจากนี้ต่างหากที่สำคัญ ไม่ใช่อดีตที่ผ่านมา
ผมนึกว่าไข่มุกจะเหมือนผู้หญิงทุกคนที่ร้องไห้โวยวายแล้วก็ขู่จะฆ่าตัวตาย
ที่รัก เช้านี้ฉันไปตลาดซื้อข้าวต้มร้านเปิดมาให้คุณด้วยนะ
งั้น วันนี้ผมจะกลับไปไวนะ
ไข่มุกไม่โกรธผมเลยตรงกันข้ามเธอกลับเอาใจใส่มากกว่าเดิมอีก
ส่วนชุดสูทของคุณเนี่ยฉันก็รีดให้เรียบร้อยแล้วด้วย แล้วข้าวเที่ยงเนี่ยฉันก็ใส่กล่องให้แล้วก่อนกินคุณก็เอามาอุ่นกันแล้วกันนะ
ไม่เห็นจะต้องลำบากขนาดนั้นเลยนี่
เมื่อก่อนเนี่ยฉันเองก็แต่ยุ่งเกินไปไม่ได้ทำหน้าที่ภรรยาที่ดีให้คุณเลย
ทั้งๆที่ผมเป็นคนนอกใจ แต่ไข่มุกกลับโทษว่าเป็นความผิดของตัวเอง
กินข้าวกันค่ะ
สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะครับที่รักผมรู้นะว่าคุณเนี่ยชอบกระเป๋าใบนี้มากอ่ะพอเงินเดือนผมออกเนี่ยผมรีบซื้อมาให้เลยนะ
ไข่มุกไม่เหมือนผู้หญิงคนอื่นที่ชอบขุดเรื่องเก่าๆมาพูดทุกครั้ง
ฉันเองก็มีให้คุณเหมือนกัน
แต่ไข่มุกก็ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแถมยังยกโทษให้ผมแต่เมื่อผู้หญิงให้อภัยผู้ชายที่นอกใจคุณต้องเตรียมใจไว้เลยว่า เขาอาจจะวางแผนบางอย่างอยู่ก็ได้
คุณยังจะกล้านัดฉันอีกเหรอ ครั้งล่าสุดภรรยาของคุณไม่โวยวายคุณเหรอ
นอกจากที่เขาจะไม่โวยวายแล้วเนี่ย เขายังพยายามทำให้ชีวิตคู่กลับมาเป็นปกติด้วยนะเขาคงจะรู้แหละว่าถ้าเกิดว่าเลิกกับผมไปเนี่ย เขาคงหาคนที่ดีกว่าผมไม่ได้
งั้นถ้าคุณไม่หย่ากับภรรยาแล้วความสัมพันธ์ของเราครั้งนี้คืออะไรอ่ะ
นี่ ถ้าเกิดว่าผมหย่าไป ผมที่เป็นคนผิดก็จะเสียทรัพย์สินไปตั้งครึ่งนึง แล้วผมจะหาเงินจากไหนซื้อกระเป๋าให้คุณ
ฉันถ่ายรูปแล้วก็วิดีโออีกชูนี้เรียบร้อยแล้วไข่มุก แต่นะ ว่าแต่ตอนนั้นน่ะมันยอมรับผิดกับแกแล้วไม่ใช่เหรอทำไมแกยังจะกลับไปคืนดีกับอีอีอีผู้ชายแบบนี้ล่ะ
เขายอมรับผิดก็เพราะเขากลัว กลัวตกงานกลัวเสียหน้า กลัวการหย่าร้าง กลัวการแบ่งทรัพย์สิน ผู้ชายเนี่ยนะถ้ามันได้นอกใจไปแล้วเนี่ย ความซื่อสัตย์ก็จะหายไปไง
ทำไมไม่เดินเข้าไปโวยวายกระชากหัวมันอาคิดแต่มันแบบนี้เลย
ฉันก็ต้องมีสติที่สุดไงแก ในขณะที่อีกฝ่ายเนี่ยกำลังสับสนที่สุด แบบนี้ถึงจะสามารถปกป้องผลประโยชน์ของตัวเองได้มากที่สุดไง คุณกับเขาเริ่มกันตั้งแต่เมื่อไหร่เหรอ
ไม่นานนะแต่เรากินข้าวแค่ไม่กี่มื้อถ้าเกิดว่าคุณไม่เชื่อเนี่ย
ดูโทรศัพท์ผมก็ได้
แม้ว่าเขาจะลบบันทึกการโอนทั้งหมด แต่ฉันสามารถเข้าไปที่หน้ารายการบัญชี แล้วดาวน์โหลดเพื่อใช้เป็นหลักฐานประกอบ ฉันแอบตรวจสอบตอนที่เขาไม่ทันสังเกต ว่าทรัพย์สินและหนี้สินทั้งหมดในบ้านมีอะไรบ้าง รวมถึงหมายเลขบัญชีธนาคาร และรายการเดินบัญชีที่เขาใช้เป็นประจำ ตรวจสอบให้แน่ใจว่าไม่มีการสูญเสียเงิน นอกจากจดหมายสำนึกผิดที่พิสูจน์ได้ว่าเขานอกใจ ฉันยังมีเสียงบันทึกไว้เป็นหลักฐานเสริม ตอนนี้ฉันมีรูปภาพและก็วิดีโอของเขา เงินที่เขาอุตส่าห์เก็บมาทั้งชีวิตครึ่งหนึ่ง เขาต้องจ่ายสำหรับการทรยศของเขา
เอาจริงนะ ถ้าผู้หญิงทุกคนอย่างเราเราที่ถูกหักหลังเนี่ยแล้วคิดได้แบบแกเนี่ย มันจะดีมากเลยนะ
เวลาที่โดนหักหลังเนี่ย เราไม่ควรเสียเวลาไปกับการทะเลาะที่ไร้ประโยชน์หรอกนะ เราควรใช้โอกาสนั้น ในการที่ทำให้เขารู้สึกว่าบ้านแล้วก็เราเป็นที่พักใจ เซ็นข้อตกลงก็เซ็นไป แบ่งทรัพย์สินก็แบ่งไป ไม่มีผู้หญิงคนไหนหรอก อยากจะรวยจากการหย่า
อืม
แต่เมื่อความรักหายไปแล้วเนี่ย การปกป้องทรัพย์สินของตัวเอง น่าจะเป็นข้อเดียวที่ทำให้หยุดความเสียหายได้
คงไม่ยอมเธอจำเอาไว้ วันที่คนอย่างฉันนั้นเดินไปถึงที่เคยได้ฝันแล้วเธอจะไม่มีค่ากับฉันจะเป็นแค่